พี่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ที่เป็น
ถ้าพี่เป็นผู้ชายพี่ก็แต่งตัวผู้ชาย
อ๋อเหรอทำไม
เกี่ยวกันเกี่ยวกันวะเนี่ย ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าเกมในเกม
แฟนพี่ มันชื่อแฟนพี่
โอ้ชื่อแฟนพี่
อ๋อ ว่า
แฟนชื่อเจน
มาแล้วไอดีเซียน โดดเลยบ่หลาย
ไม่พูดเยอะเจ็บคอว่ะ ไปโคตรตัดตัว พี่เบอร์3เรามงคลนะครับ
รู้สึกว่า
เยอะมากเลย
รู้สึกรู้สึกว่าจะมีศพ
ตายมากกว่า
โอ้อยากไปคุยแล้ว
อ๋อปืนผมจองไว้เนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้ยเล่นไม่สนุก เฮ้ยน้องน้องพี่เจอ
พี่มันอยู่บ้านตรงนั้นน่ะ
พี่รู้แล้วเรียกหนูเฉยเลย สมองมันหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่มันนุ่มเขา
โอ้บ่แตกอีก
พี่เดี่ยวพี่เดี่ยวทำอะไรเนี่ย
ทุกที่เดียว เออ
เออ
พี่เดียวไม่มียาเอายาให้พี่เดียวหน่อย
พี่ล่มพี่ล่ม
พี่ พี่เกซีโอ้โห เรียบร้อย
โอ้ย ยังไม่ทันมันอยู่บนเขามันอยู่บนเขา
ไปเก็บยาให้นะไปยาอยู่นั่นนะ
ไหน
นั่นอยู่กองข้างหน้าน่ะ
โอเคเดี๋ยวผมทำเพื่อพี่เดียวไป
เออพี่เดียวรอยาอยู่ไป
อย่าวางบนเขาอย่าวางบนเขาแล้วพวกน้องมีแฟนกันเนี่ย
มาเราพี่เดียวมาละ
เออทำงานเป็นทีม
เฮ้
พวกน้องมีแฟนกัน
ผมยังเด็กผมยังไม่มีแฟนครับ
เสียดายว่าแฟนหาคนแล้ว
โอ้
แฟนหาคน
พี่มี
<laughs> คุณแฟนเราจะไหน
แล้ว
ผม10 คนครับ
พี่มีตั้งแต่อายุ13แล้ว
โอ
น้องพี่มีอายุตั้งแต่อายุ 13แล้ว
้ ตั้งแต่ 13แล้วเหรอ
เออเฮ้ย
พี่สอนวิชาผมหน่อย
พี่ มีตั้งแต่อายุ13แล้ว
พี่อายุ13
เออเอ้ยไม่ใช่
เออ
เอาน้อง
<laughs>
<laughs>
พี่ต้องสอนวิชาผมแล้ว
เขาลองเฟซได้ไหม เย้
มีบอกสร้างห้องพี่สร้างกับเองไปนานแล้วเนี่ย
ถามคนละเรื่องตอบคนละเรื่อง
<laughs> คุยกันรู้เรื่องไงกับธรรมดา
ไปคือไปดูพี่กรณ์นะกูว่ามีกร
ผมก่อนซองเอง อยากคนละทางไง
พี่มาเลยแรง
โอ้พี่
พี่มาเลยแรงพี่ให้มันเท่าแฟน แล้วพี่ก็
มาเลแรงเหรออะไรคือมาเล
เขาว่ามารีแลง พี่เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องเลย
พี่มา ให้เท่าแฟน
เหรอครับ
เข้าใจกับพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
มารีแรงให้เท่าแฟน
อืม
อ๋อ
มา
โคตรหวานเลยว่ะ
แล้วพี่ก็มา
แฟน
น้องนี่แหละ
แฟนแรงไหนอะแรงซิลเวอร์
มาแล้วทำตาม
<laughs> รถต่ำเกิน
กวนตีนมั้งเนี่ย
คนคนคน โอ้ย
เออพี่ครับ ครับ
เ
เฮ้ยพี่นี่คนเออ
อ๋อวันมันแยกร่างกันที่ไหน
นี่กำลังอะไรวะ เขาลูกมันยังมาตายเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้มาได้เดี๋ยวเขาบอดี้แรง
เพราะเหรียญธรรมดากัน
เอาบ่
ใช่
เอากูว่ามันลงแรง
น้องพี่ร้อนมาพี่ขอเดินไปเปิดแอร์แป๊บนึง
โอ้โหบ้านพี่มีแอร์ด้วยผมเปิดพัดลมครับ เอาไปแล้ว
พัดลมกับแอร์พี่เปิดพัดลมด้วยเปิดแอร์ด้วย
ว่ามัน
โอ้สุดยอดเลยพี่ เออผมตายแล้ว
ตายตายง่ายแต่ว่า
ออนแอร์ว่ะ
เปิดทีเดียวพี่หนาวเลย
จริงนะเลย
กูต้องว่าเจออีกครั้ง
พี่ก็หุม พี่ก็ต้องหุมผ้าไง เออ
แอร์พี่เปิดกี่องศา
โอ้ย <laughs> อู้หนาวเกินแข็งตาย เงียบเลยสึกเงียบไปเลย
เอาเป็นรีโมทแอร์ช็อตหรอวะ
หมดเลย ทานสัตว์นะทานรีโมท เปิดนิ้วให้ผมดู
ผู้ดาวอยู่
เลย
แอร์เดี๋ยวพัน
เต็มแล้ว
น้องใส่เติมป่ะน้องใส่เติมป่ะ
ไม่ครับ
พี่อะใส่เติมนะไม่ใช่ตังพี่ตังแฟน
เอะ
เย็ด๊ เฮ้ยเอาวะไม่ธรรมดา
ของแถม ของจริงอะครับ
ผมไม่มีคนเปย์ครับ
หมดกี่บาทแล้วพี่ไอดีเนี่ย
พี่หมดเท่าไหร่แล้วครับ
3,000
โอ้โหไม่ธรรมดาวะ3,000ว่ะ
เอ๊ะ 3,000พี่ได้อะไรบ้างครับ3,000เนี่ย
ไม่รู้พี่ลืม
เนอะพี่ลืม้
โอ
แต่แฟนพี่มันเติมเยอะนะมันเติม30,000แฟนพี่
ของเยอะไง โอ้ อ๋อ30,000นู่นนะ
มี ฮะ
เติมเพื่อ 30,000
เติมซัก เอามากี่ทุกวัน3,000
บอกแฟนเขาไงแฟนเขาเติม 30,000เออ
เอา
ทำไมแฟนพี่ให้น้อยยังอ่ะ ให้3,000 เองอ่ะ
แฟนพี่ แฟนพี่มีคาตานะลายน้ำไหมครับ
แฟนพี่เหรอ
เออคาตานะลายน้ำอ่ะ
มีแต่คนนักไฟอ่ะ
เอ้ยคาตานาไฟ
อ๋ออ๋อกากว่ะไม่มีคาตานะลายน้ำอ่ะเนาะ
ใช่
มันยกให้เราอ่ะ
ถ้ามีคาตานะลายน้ำนี่หมดแล้วลายไฟมันกระจอกอะ
มาสมัคร
ใช่แล้วแฟนกระจอกไง พี่มีไฟข้างหลังเหมือนผมเปล่าผมมีตั้งสี่ดวงอ่ะ
ไฟอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
นี่ผมเติมมา ผมเติมมา2,000อ่ะ
โอ้
2,000น้อยกว่าพี่อีก
ใช่ นั่นก็พี่ <laughs> โอ้ผมโทษครับ
กูเติมมา 2,000กูเติมมา4,000อ่ะได้กระเป๋าเดียวดูดิ
ผมโทษ
ตังค์ที่แฟนให้พี่มาพี่เอาไปเติมเกมให้น้องหมดเลยนะ
อี
เออเติมเติมไปดิ
ไม่ธรรมดาวะ
อย่างคนละครึ่งมันได้มา6,000พี่แบ่งคนละสาม
เฮ้ยคนข้างหน้าคนข้างหน้า
กูส่งไว้นี่เด้อแล้วกูอีกทีเอามัน
โอเคตามแผน
โดนเลย โดนเลย แตกหนึ่ง
สวย
แตกสอง
สวย
อยู่ไปบักไกลเลย
ไหนสมมันอ่ะ
และประเด็นน้องน้องพี่มันเติมเกมไม่เป็นมันบอกว่า เดี๋ยวเติมเองแล้วมันมาโทรหาพี่ว่าพี่มาเติมเกมให้หน่อย อันนี้พี่งงมากพี่โหมากตอนนั้น
พี่เวอร์มากเลยใช่ไหมพี่ผมบวกอยู่
อีกตัวหนึ่ง
อ๋อมันหายไปไหนอีกตัวหนึ่งอะในบ้านปะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
บอกเลยบอกเลย ผม cover ให้ มัน cover เพลงเลย เออ
อู้กูเบิดลาดกู
<laughs> เอากันค่อยๆกันไง
เอาต่อต่อต่อเลยครับรอฟังอยู่
<laughs> พี่เล่น เกม Free Fire นานยังครับ
4 ปีอ่ะพี่เล่นได้4 ปี
ว้าวสุดยอดเลย ผมเพิ่งเล่น
ยังพูดไปได้3 ปีกันวะ
นี่ได้6 เดือนเองครับ
ตอนที่พี่เล่นแต่ตอนที่พี่เล่นอ่ะ ตอนที่พี่ยังไม่ได้ใส่เติมอ่ะ
อ่าฮะ
พี่ ยังแต่งตัวกากอยู่เลย
ผมก็กากหมดเลยครับ
พี่ก็ไปพี่ได้ก็พี่ก็ไปเจอกับไอ้เกมตอนประมาณอายุ13
ไอ้เกม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เกม เกมนี่แฟนใช่ไหมครับ
กวนตีนมันเนี่ย
<laughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับอุ้ย
เพิ่งไปตกลงเป็นแฟนกันอายุ13โอเคปะ
อ๋อโอเคครับผมเข้าใจแล้วครับ ผม sorry ผม sorry อะไร
พี่ปีนี้พศเท่าไหร่แล้วครับ
มึงเรื่องเด็ก ไปต่อยถึงบ้าน
ปีนี้พศเท่าไหร่แล้วครับปีนี้อะ
พี่สอบได้สองหรือหนึ่งไม่รู้อ่ะปีเนี้ย ที่ต้องดูก่อนเพราะครูยังไม่ประกาศผลสอบ
ฮะ ฮะ
เมื่อกี้น้องถามเลย
ปีนี้พศเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้พี่ลืมด้วยครับ
พี่ลืม โอ้พี่ลงยุคปะเนี่ย
พี่เรียนอยู่มไหนละมห้าใช่ไหม
จะให้พี่เรียนอยู่มอะไรล่ะก็มีอยู่มเดียวนี่แหละ
มีมอเดียว
จบแล้วเนี่ย
มอเดียวจบมห้าแล้วครับ
ก็มีตั้งแต่ม
ไม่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 พี่จบมหกแต่พี่ยัง
ก็มีมตั้งแต่ม
อ๋อ
ไม่ขึ้นไงพี่ยังไม่ขึ้นโอเคว่า
พี่ยังไม่ขึ้น
อยู่มห้า
แปลว่าเขา
ใช่พี่ม.5แล้วก็อายุ17ด้วย
อ๋อเขาไม่ให้พี่ขึ้
อ๋อ
จะได้ไม่ละตรงนี้เราไม่รู้เรื่องกัน
นมหก อ๋อไม่รู้เรื่องโอเคครับ
พี่เรียนสายไหนอ่ะวิทย์คณิตหรือภาษา
อืม ภาษา
อ๋อ
ภาษาอะไร
ภาษาไทย มันเนี่ย
ไม่ครับไม่
โอเคโอเค แฟนพี่อายุเท่าไหร่แล้ว
แฟนพี่ก็เท่าที่บอกแหละ19
อ๋อ
อยู่มไหนแล้ว
แล้ว
อ๋อ
นานจังอะ
โอ๊ยพี่ลืม
พี่ลืม
เดี๋ยวโทรไปถาม
พี่ลืมบ่อยจังครับเนี่ย
เดี๋ยวไป
พี่ลืมบ่อยไปแล้ว
เราเล่นพี่รู้
รู้อ๋อ
แฟนคนนี้ไม่
มันอยู่บอกมันอยู่อะไรวะมันอยู่อะไร
โอ้ย อยู่มเจ็ด
ฮะ
มเจ็ดอ่ะ
มหก
อ๋อ เฮ้ยมีคนฟัน ไม่มีใครฟันเนี่ย
พี่ชื่ออะไร พี่กึ๊บ
สายภาษานี่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ พี่พูดได้ไหม
แต่จริงๆแฟนพี่มันโหดจริง
แบบนี้อะไรพี่ครับ ข้ามมาหลังมาแบบนี้
น้องเตะผู้หญิงไปไหนแล้วพี่จะเชิญแฟนพี่
ข้ามมา
แล้วน้องก็เตะแฟนพี่
โอ้ my god
น้องเตะผู้หญิงออกไปก่อนเด้อแต่พี่เชิญแฟนพี่มาโอเคป่ะ
โอเคครับ
แล้วน้องก็เตะแฟนพี่ออก ถ้าพี่ดิหัวแล้วอะ
อ๋อโอเคครับผม